การเอาตัวท็อปของวงการ ตัวแม่ตัวมัมวงการบันเทิง มารวมกัน โปรโมชั่นที่มีคนถาม มีคนทักมากที่สุด เป็นกลิ่นที่พิเศษทั้งหมด กลิ่นแกลมของพี่อ้ำพัชราภา ลูกค้าหมดกลับมาซื้อซ้ำกันเยอะมาก คือไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้ว กอเจียสกลิ่นใหม่ล่าสุดของคุณมดดำขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร กลิ่นตัวนี้จะมีความเป็นผู้หญิง เป็นกลิ่นที่มีความอ่อนหวาน มีพลังเอาไว้สำหรับเวลาอ้อนผู้ชาย และนี่เลย Trinity of Lux กลิ่นมนตรีของคุณหมอช้าง เป็นกลิ่นที่หอมที่สุด มีความหวาน มีความผู้ดี ไปทำงานได้ อยู่กับแฟนได้ ห้าสิบมิลลิลิตร เช่นกัน ใครที่อยากได้กลิ่นไหนสีไหนนะคะ ในแต่ละรุ่นเลือกมาได้เลย สาม ขวดตรงนี้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาท ราคาเต็มอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กดได้เลยค่ะ พี ยี่สิบสี่ รับรอง ฉีดไปไหนมีแต่คนทัก มีแต่คนถามแน่นอน หอมมาก